โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวเล็มน้อยอีกแล้วพี่น้องสาวเล็มน้อยก็มา ถ่าย ความคืบหน้าเนาะทางบ้านน้องนางแม่อุตมะเนาะให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ตอนเช้าเนาะ สร้างเราเพิ่นก็กำลัง พากันเฮ็ดบานประตูใส่อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเกียมไว้แต่ว่านนี่เพิ่นก็มาเช้ามาเพิ่นก็มาใส่ พอไอเทลก็มาเฮ็ดน้ำเพิ่นมื้อเช้านี้น้อยหนึงเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงาน เลยพากันมาเฮ็ดแต่ตอนเช้าวันนี้ สายๆมาก็มีหมู่เพิ่นอีกผู้หนึ่งมาเฮ็ดนำมาช่วยกันกับเพิ่น บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบัดนี้ โอ้ ใส่บานแล้วเลยพี่น้องเอ้ย หากบ่ทันใส่ โคนทางในเพิ่นกำลังเอา ขึ้นไปใส่ลองเบิ่งก่อน ดินถ่ายหันเด้อเทว
81เว้ย นะเบิ่งข้างในถูกว่า
กำลังงามพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันใช่ตัวนี้ทำไม 81
เปิดประตูเลย เพิ่นกำลังขึ้นไปใส่ลองเบิ่งเพิ่นก็บ่ทันใส่หรอกใส่ก่อนทางในบานน้อยหาก็ใส่แต่บานตัวใหญ่นี่
เดี๋ยวนะ
ตัวใหญ่หั่นเด้ ใส่กระเจได้แล้วพี่น้องเอ้ย
มาได้แล้ว
ใส่ยวงใส่อันจับใส่หยังได้ไปแล้ว
ตัวนี้
งามพี่น้องเอ้ยตัวอ้อยอยู่คันผู้สาวกับผู้สาวขึ้นใหม่นะนี่เฮือนนี่ <laughs> ถ้าผู้สาวก็เป็นผู้สาวขึ้นใหม่นะเฮือนนี่ ว้าตัวสบายดีเด้อ คือเฮ็ดหล่อแท้มื้อนี้ <laughs> หัว ว้าตัว
ยัง
ทางใน เพิ่นกำลังสิ ลองใส่เพิ่นก่อนเนาะเพิ่นแล้วเพิ่นก็ใส่ล็อกใส่ก่อน
เด้อ
เดี๋ยวสบายดีป้าน้องนางใกล้สิแล้วเลยเนาะวันนี้เนาะ
ได้แล้วแล้ว
ดีใจน้ำน้องนางพี่น้องสิได้ขึ้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยมันแห้งหนาวนี่
หนาวแห้งลม
แห้งลมแห้งหนาวนี่ป้าตัว กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้นะ อันนี้เดี๋ยว ฮะ
ขายเลย
บาทละ50,000 บาทละ50,000กีบยังเที่ยว
ไปสมีแหน่
หล่อคือคนเด้เลย
เฮ็ดหล่อๆคือคนนี้เราบอกค่ะ เตอ พากันมานั่งชมเพื่อนงามพี่น้องเอ้ยพู <laughs> คือเพื่อนผู้เพื่อนกับซ้ำผู้สาวขึ้นใหม่เฮ็ดตอกออกอยู่
เจ้าของเฮือนก็เฮ็ดตะก๊อก
เจ้าของเฮือนก็ต้องออก <laughs> บานละ50,000เด้อพี่น้องเพิ่นว่าสร้างเราอะ <laughs> บานละ50,000กีบเพิ่นว่าบานหนึ่งนะ บานแต่งเพิ่นว่า ขาดเชยบ่ว่าทำไม ลมพัด
งามขึ้นเลย
ก็ไว้ อย่าลมพัดตึงตั้ง
เราเที่ยวขวาที่ออก
<laughs> อัดไว้บ่ให้เราเข้า
อันเดี๋ยวเราก็ไทย
ไขแล้วก็อัดบ่ ทางนั้นเพิ่นก็ตกหมดแล้วพี่น้องบ่ได้เพิ่งคือว่านี่แหละปัน ปากกระจากทางนั้นเพิ่นก็ตกแล้ว
กาหา
เอาดูจากเพลงหนึ่งดู <laughs> เอาดูจากเพลงหนึ่ง เอาแบบเพลงที่แบบถนัดที่สุดนะ เพลงที่ถนัดที่สุด <laughs> ของบ่าวลาวนะเนี่ยไข่มดแดง
บ่อยากว่าบ่อยากรับวัดตุบแล้วนะ
<laughs> เพลงชวนน้องเนี่ยไข่มดแดงนะของบ่าวลาวลำบ่
นายคุณนะนายคุณนะ วัด
ตัวลมที่ได้พี่น้องผู้ทางนี้นะครับเพิ่งว่า
ตายแล้วบ่ตุตายแล้ว
อยู่
ไม่รอด
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้ขึ้นอยู่ลมพัด
เฮ็ดไปแห้งเลยคือแผลคือแผล แต่ฉันผู้ฝากไว้บุญ
ลมพัด กินข้าวแล้วบ่ ยังบ่ทันกินกินได้ไหม
ว่า
พอสิเบิ่งสร้างก็ได้เบิ่งสร้างเฮ็ดเวียกให้เจ้าไปกินข้าวลมสายแล้วคือค่อยกินเลยได้ พอตัวลม ไปกินโลดเพราะว่านั่นบัดแล้วจังอันนั้นเฮ็ดซอยลาวจังกะ กินโลดเจ้านะมันซอยเลย
ให้สะอื้นอยู่ในน้องน้องสะ
เฮ้ย <laughs> หนาวสั่นแล้วมันหนาว
เอาเลย
เมียหมักไผ่
ประเทศอะไร
ให้สะอื้นอยู่ในหนองหนาวสั่น
เพื่อหันแปด สิบเครื่องบ่หมด เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ตัวลมให้น้องนางไปกินข้าวพี่น้องเพิ่นก็ซอยเวียกซอยสร้างนะพี่น้องเลย จับนั่นนี่ซอยเพิ่นตอกนั่นตอกนี่ซอยสร้าง
อ้าว ลืมเลยตอบกับปูตะกี้ อย่ามัน
ก็เลยให้เพิ่นไปกินข้าวก่อนมันสายนี่เลย7 โมง 8 โมงเช้า8 โมงปลาย9 โมงแล้วพี่น้องเลย
เออ
ก็บอกพอมีก็มาแต่เช้าพอ
ไป
เพิ่นกำลังเพิ่นก็ไปกินข้าวคือกันว่าพอมีก็ น้องละตีซื้อของอยู่ของกินมาให้เพิ่นกินข้าวเช้า ไปกินที่เพื่อนซาเลมน้อยท่า ไปนั่งกินอยู่พุ่นก่อนตอนเพลแล้วกินอยู่พี่ มาลูกก่อน
ตู้ก็เฮ็ดเอาโอ้ แล้วก็
เฮ็ดเอาก็งามแล้ว
เรื่อง
วงกบเฮ็ดเอามันก็งามเลย นี่ ประตูแตงนี่ ทางนี้เพิ่นก็ตอกแล้วบ่เพิ่งว่าเพิ่งว่าเลย มีแต่สิใส่อัดทั้งเทิงพุ่นแหละบัดนี้ ใส่อัดบ่ให้ฝนสาดเข้าทั้งเทิงหันเพิ่นก็เอาผ้ากระจากขึ้นไปตอกใส่
สร้างจำเป็นพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเฮ้ยสร้างจำเป็น เนาะสร้างจำเป็นนี่แหละ สร้าง
สร้างจำเป็นแต่ก็เป็น
โฆษณาขายเด้อบานชาวบ้านในบ้านสังกะสี
จำเป็น
<laughs> วันละ50,000บ่
บ้านโรงเยี่ยม50,000
เออตัวคักคักคัก
บ้านใหญ่75
วันใหญ่75สำนี้พี่
ไปหา
ถ้ามา
น้องเอ้ย
แนบ
เอาเอง70
เอาเอง 70อ้อ
เอา มึงก็ไปจับปัญญาพร้อมหรือว่า
<laughs>
จะเชื่อ
เพิ่นเอาขึ้นไปใส่รองเบิ่งบัดนี้เพิ่นก็มาแปลงแล้วก็ใส่ลูกกลอนแล้วก็แล้วแล้วบัดนี้พี่น้อง ใส่กลอนใส่บานพับบัดนี้ ขึ้นไปลองเอาไม้เนบอีกเทื่อหนึ่งบัดนี้ เนบไม้อีกครั้งหนึ่ง
มันขี้ลายเฮ็ดตัวนี้
เนาะมันต้องได้ใส่ไม้อีกเนาะ
แม่น
เห็นความเจ้า
ใส่งามโลด
ใส่ไม้อีกวันนี้งามบัดนี้
เอาเนาะ นี่คือบรรยากาศสดๆเนาะในการเฮ็ดเวียกเพิ่นว่าเนาะ
บรรยากาศสดๆ
สร้างเฮ็ดบ้านประตูเพิ่นว่าเนาะ ดอกซองว่า
<laughs>
ทางแตงแน่เพิ่นว่า
สร้างแต่งพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเว้าหัวกันไปนำพี่น้องเอ้ย ยังเทว
เฮ้
ฮะ
มาเต็มคาราเบล
ยัง ยังลูกเบิ่ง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 
นั่นแหละนี่
เบิ่ง
กระโดดลงไปเลยนั่นน่ะ
เบิ่งอย่าทิ้งอย่าทิ้งตึ๊กตึ๊ก
สั่นเร็วเลยวะ
ผมมักไปใส่ได้แบบผมมักรถครับ
ตึ๊กตึ๊ก
บาบอม
ฮะ
กินทางท้องนิ้วบ่กิน เป็นนึงกันเนาะทางเนาะ
จักว่าเฮ็ดแล้วพอดี พาฝนสิตกไปจักนี่ หันหันหันพาดังเลยฮะ
โอ้บรรยากาศดีสดชื่นดี
หึ่งหึ่ง ผู้
เย็นดีเย็นดี เหมาะสำหรับการเฮ็ดเวียกงาน
ยังก็
บรรยากาศดีว่าเย็นดีผู้นี้เหมาะสมกันให้แขก มาหอนมาเอาเนาะแล้วเนาะ
<laughs> พอดีบ่ฮอดว้าว
โอ้กำลังสมาธิอยู่เลย
<laughs> กำลังสมาธิไปท่วงแล้ว บาทหนึ่ง50,000พุ่นว่าโอ้ยบ่ฮอด100 บาทพี่น้องเอ้ย70-80 บาท
นี่เฮ็ดให้ซื่อๆ
<laughs> ของแถมเนาะ
แถมนี่
โอ้ยชื่อแล้วเดี๋ยวนึง
บ่ซื้อเบี้ยวหน่อยนึง <laughs> เฮ้ยลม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  เพิ่งว่าน้องนางเพิ่นให้เพิ่นไปกินข้าวเพิ่นหิวข้าวแต่เช้าเพิ่นเฮ็ดเวียกซอยสร้างแต่เช้าๆ <laughs> ใส่อยู่ ใส่แนวจับพี่น้องบัดนี้ ใส่นี่ละขึ้นไปหั่นใส่แล้วก็เรียบร้อยบัดนี้ สับสิอัดบัดนี้ โอ้ยไปคมเลยฮะ
เรื่องตาไว้เว้ย
มันเลื่อมตาหรือลายตา <laughs> สงสัยผู้นั่นแหละผู้เสื้อดำหม้อได้ใส่มนต์ลายตา เฮ็ดให้ลายตานี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ว่าอย่า ลมพัด
รถบิดรถมีบ่
โทรบิดอยู่รถบ่พอมีผู้
เลือดดิ
สิหัน มันนั่นใส่ บานพับใส่ เก็บขอบรายละเอียด ยังเทว ยังเทว ลงแล้วแม่ลงทำไมจากรอนะนั่งรอพี่ ลงลง ไหลไหลลงไปแล้วก็ขึ้นบ่ได้จังหน่อยเทว เทวลิ้นยังสบายดีได้ไหมสบายดีโหดสบายดีกัน เฮ็ดหยังหนาวบ่ หนาวบ่
ตะลุกอยู่ห่างเลย
หนาว หนาวแห้งบ่อย่าไปเรียเล็กหนาวแห้งบ่
นี่บ่ อยู่แถวนี้แหละกัน
หนาวแห้งโอ้กินข้าวแล้ว กินกับหยัง กินกับหยังกินข้าวจี้อย่าไปเลียเล็ก กินข้าวจี้ แม่นบ่ กะจี้ <laughs> เทวหนาวพี่น้องเอ้ยนุ่งเสื้อแขนยาวอยู่บ่หนาวดอกลูก หนาวแห้งเทวก็ว่า ถามเอ้ยพลดูหนาวบ่ไหม ไปพลกินข้าวหนาวบ่ไหม งามบ่
เพียง
อือฮึ เป่าคาถาใส่ เพียงเที่ยวก็ได้ เที่ยวก็ยังเป่าเพียง ใส่อันจับแล้วบัดนี้พี่น้อง สร้างแต่ง สร้างแต่ง
คือบ่ใส่หยังปานนั้น โตโต
ก็เป็นเทศได้นี่ได้ เทศได้ นำลง นั่นขามันรถมัน
เลือดในใช้ เลือดในใช้ เละฮะอันนี้ แล้วก็เอาส่วนสังกะสีออก อย่าตีงเที่ยวมันสิตกฮะ
นี่กับบ้าเลย
มื้อนี้ก็คือสิแล้วแหละพี่น้องไปเที่ยว มาพี่เที่ยว ต้องมาเบิ่งมุมทางหน้า มีแต่เพิ่นสิยกบานขึ้นไปใส่บัดนี้ ยกบานขึ้นไปใส่แล้วก็ แล้วเฉพาะภาคส่วนบานประตูเนาะ ฮะ สร้างไหมสร้าง <laughs> ลิ้นกลแหละตอกมือตัวเองเลย สร้างลิ้นกลตอกมือตัวเองเลย บรรยากาศก็ลมหนาวพี่น้องสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวอยู่ฝั่งลาว อยู่ทางอื่นเป็นอะไรเนาะพี่น้องหนาวคือกันบ่หรือว่าร้อน อยู่ฝั่งลาวนี่หนาวสองสามมื้อแล้วว่ามื้อนี้ วันที่19อ่ะมันสิเช้าหนาวเลยมื้อนี้พี่น้องครับ ว่ามันชีวิตมื้อนี้คันชีวิตพี่น้องฟังเบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นสิแดดบ่สิร้อนบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย สาวเล็มน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ทางใดภายในหรือต่างประเทศเนาะที่มาช่วยครอบครัวน้องนางและก็แม่อุตมะเด้อพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เฮงๆรวยๆแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณ เบิดทุกคนที่มาให้กำลังใจสาวเล็มน้อยตลอดมาเด้อบ่ว่าผู้เก่าหรือว่าผู้ใหม่เนาะพี่น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงพร้อมด้วยครอบครัวเฮือนซานเนาะ ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยก็ ขอลาไปก่อนแล้วสบายดีเด้อ